สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบนะคะมีคลิปวิดีโอ เครื่องดนตรี ทั้งหมดทั้งไทยแล้วก็สากลมาให้นักเรียนศึกษานะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก่อนอื่นเลยคุณครูมีภาพมาให้เด็กๆได้ดูครับ เห็นในภาพแล้วเป็นเครื่องดนตรีมากมายหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมล่ะครับ เด็กๆมีใครรู้จักเครื่องดนตรีในภาพสักเครื่องหรือเปล่า มีใครรู้จักบ้างไหมเอ่ย ไหนลองตอบมาสิ ครูเชื่อว่ามีหลายคนที่ตอบถูกเลย แต่ก็มีหลายคนที่ เอ๊ะ เคยเห็นอยู่นะ แต่ไม่มั่นใจว่าเครื่องดนตรีเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ให้รู้จักกับเครื่องดนตรี ทั้งเครื่องดนตรีไทย และเครื่องดนตรีสากลครับผม เครื่องดนตรีที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันทั้งเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีพื้นบ้าน และเครื่องดนตรีสากลนั้นต่างก็มีรูปร่างและลักษณะของเสียงที่แตกต่างกันไปตามชนิด ประเภท และวิธีการบรรเลงของเครื่องดนตรีนั้นๆ วันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างเป็น2กลุ่มประเภทนะครับ ก็คือกลุ่มเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยในวันนี้คุณครูจะนำเสนอในภาพรวมของประเทศไทยทั้ง4ภาคเลยนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเครื่องดนตรีสากล อันดับแรกเราไปรู้จักกับเครื่องดนตรีไทยกันก่อนเลย สำหรับเครื่องดนตรีไทย ในครั้งนี้คุณครูจะพูดภาพรวมของประเทศไทยเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความกระชับและรวดเร็ว ส่วนรายละเอียดแบบลึกๆของแต่ละภาคนั้น ค่อยว่ากันในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ เครื่องดนตรีไทยนั้นสามารถแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมดตามลักษณะการบรรเลงทั้งสิ้น 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ เครื่องที่บรรเลงโดยการดีด เครื่องที่บรรเลงโดยการสี เครื่องที่บรรเลงโดยการตี และเครื่องที่บรรเลงด้วยการเป่า เครื่องดนตรีที่บรรเลงโดยการดีด ยกตัวอย่างเช่น พิณ จะเข้ พิณเปี้ย รวมถึง ซึง เครื่องดนตรีที่บรรเลงด้วยการดีด อาจจะใช้นิ้วหรือใช้อุปกรณ์ช่วยในการดีดให้เกิดเสียงก็ได้นะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ก็ยกตัวอย่างเช่น แคน โหวด ปี่นอก ปี่ใน เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ก็จะใช้ลมเป่าเข้าไปในเครื่องดนตรีนั้นๆ เพื่อให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับ แต่บางเครื่องดนตรีก็ใช้ทั้งเป่าแล้วก็ดูดได้ในเครื่องเดียว เช่นแคนเป็นต้นครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี ยกตัวอย่างเช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ประเภทกลองต่างๆ กลองหาง โทน รำมะนา แม้กระทั่งกลองสะบัดชัยทางภาคเหนือ วิธีการบรรเลงก็จะใช้มือ หรือใช้อุปกรณ์ในการสัมผัสกับเครื่องดนตรี กระทบให้เกิดเสียง รวมไปถึงเครื่องดนตรีกระทบกันเอง เช่น ฉิ่งหรือฉาบ และประเภทสุดท้ายก็คือ เครื่องสี เครื่องสีก็ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดนตรีจำพวกซอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซอด้วง ซออู้ ซออีสาน ซอภาคเหนือ สะล้อ และซอสามสายเป็นต้น เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี ก็จะมีคันสี กระทบกับสายของเครื่องดนตรี สีกันไปมา ทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมา ก็ผ่านไปแล้วนะครับในกลุ่มของเครื่องดนตรีไทย มีหลากหลายเลยนะครับครบทั้งประเทศไทยเลยที่ยกตัวอย่างมานะครับ ต่อไปเราไปดูเครื่องดนตรีสากลกันเลยดีกว่า เครื่องดนตรีสากลนั้นก็แบ่งเป็นประเภท ตามการบรรเลงของเครื่องดนตรีเช่นเดียวกันครับ แต่ไม่ได้แบ่งเป็น4ประเภทเหมือนดนตรีไทยนะครับ ในคลิปนี้คุณครูขอยกตัวอย่างแบ่งเป็นประเภทของเครื่องดนตรีสากลทั้งหมด5ประเภทนะครับก็คือ เครื่องสาย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องกระทบ แล้วก็เครื่องประเภทลิ่มนิ้วในส่วนของเครื่องดนตรีสากลนั้นบางครั้งก็ไม่ได้แบ่งเป็น5ประเภทตามที่คุณครูยกตัวอย่างในวันนี้นะครับ อาจจะแบ่งเฉพาะเจาะจงลงไปในลักษณะการบรรเลงแบบเฉพาะอีกก็มี ไว้ค่อยมาขยายความในครั้งต่อๆไปก็แล้วกันนะครับเด็กๆเครื่องดนตรีสากลประเภทแรกก็คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เช่น กลุ่มไวโอลิน มีไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส กีตาร์ก็มีหลากหลายประเภทนะครับทั้งกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิก รวมไปถึง อิเล็กทริกเบสแล้วก็ฮาร์ป เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของดนตรีสากล ก็จะมีทั้งการดีดแล้วก็การสีนะครับเด็กๆ เครื่องดนตรีประเภทต่อไปก็คือเครื่องเป่าลมไม้ เช่นแซกโซโฟน คลาริเนต ฟลุตโอโบ บาสซูน ที่บอกว่าเป็นเครื่องเป่าลมไม้ก็เพราะว่า mouthpiece หรือส่วนที่ติดกับปากของคนเป่านั้น ลักษณะจะมีลิ้นเป็นไม้ ซึ่งลิ้นของ mouthpiece นั้นก็จะมีทั้งลิ้นเดี่ยวแล้วก็ลิ้นคู่ จะมีแค่ฟลุตหรือพิกโกโลเท่านั้น ที่ไม่มีลิ้น ความคล้ายคลึงกันอีกอย่างของ เครื่องเป่าประเภทเครื่องเป่าลมไม้นั้น ก็คือลักษณะการเป่าจะใช้นิ้วทั้ง10นิ้ว กดรูต่างๆบนเครื่องดนตรีคล้ายกันกับขลุ่ยในบ้านเรา จึงทำให้ฟลุตและพิกโกโลรวมอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ด้วยเพราะมีลักษณะการบรรเลงที่คล้ายคลึงกัน เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง เช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา เฟรนช์ฮอร์น เป็นต้น เครื่องเป่าประเภทลมทองเหลืองนี้จะมีลักษณะของเครื่องดนตรีที่ทำด้วยทองเหลืองจึงทำให้เรียกว่าเครื่องเป่าลมทองเหลือง ลักษณะการเป่าก็จะมี mouthpiece หรือกำพวดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เป็นรูปคล้ายๆกับระฆังเล็กๆ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบ เช่น ไซโลโฟน มาริมบ้า ทิมปานี กลองชุด กลองคอนเสิร์ต กลองในวงโยธวาทิต ฉาบ ซึ่งก็จะมีทั้งเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียง และก็ไม่มีระดับเสียงนะครับ ลักษณะการบรรเลงก็คล้ายๆกันกับเครื่องตีของดนตรีไทยในบ้านเรานะครับ และเครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายก็คือ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว เช่น เปียโน ฮาร์ปซิคอร์ด ออร์แกน เป็นต้นนะครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว จะบรรเลงโดยการใช้นิ้วกดลงไปที่ลิ่มนิ้วของเครื่องดนตรี แล้วก็จะทำให้เกิดเสียง ซึ่งการเกิดเสียงนั้น แต่ละเครื่องดนตรีก็จะมีกลไกที่แตกต่างกันไป เช่น เปียโนที่ไม่ใช่เปียโนไฟฟ้า ก็จะมีกลไกโดยการ เมื่อเรากดลิ่มนิ้วลงไปแล้ว ค้อนในเครื่องดนตรีเปียโนก็จะไปกระทบกับสายของเปียโนทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมาครับ เป็นไงกันบ้างครับ เด็กๆ ได้เห็นเครื่องดนตรีหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมล่ะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยไปเรียนดนตรีมาบ้างแล้วก็มีใช่ไหมล่ะครับ หลายคนอาจจะรู้จักชื่อ หลายคนเคยได้ยินได้ฟัง เพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ หรือใครก็แล้วแต่บรรเลงให้ฟัง รวมไปถึงอาจจะเคยเห็นใน YouTube ก็เป็นได้ครับ เครื่องดนตรีไทย ทั้งดีด สี ตี เป่า รวมไปถึงเครื่องดนตรีสากล ทั้งเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องกระทบ แล้วก็เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว ไม่ได้มีเฉพาะที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะครับ ยังมีเครื่องดนตรีเนี่ยอีกมากมายเลย ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในโลกใบนี้ ที่เรายังไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้น ถ้าเด็กๆมีโอกาสเห็นเครื่องดนตรีตามสถานที่ต่างๆ อย่าลืมถามชื่อเครื่องดนตรีนั้นๆด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเครื่องดนตรีเหล่านั้นเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าเรื่องของเครื่องดนตรีนั้น มีเนื้อหาอีกเยอะแยะมากมายเลย ไว้คุณครูจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปเนื้อหาหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ้างคะกับคลิปวิดีโอเครื่องดนตรีไทยและก็เครื่องดนตรีสากลนะคะ ดูแล้วนะคะชอบเครื่องดนตรีไหนเก็บไว้ในใจค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีการบ้านให้เรียนทำด้วยนะคะ วาดรูปเครื่องดนตรีนะคะ มาคนละ 1 ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทย1ชนิด 1 ชนิด แล้วก็เครื่องดนตรีสากลมา 1 ชนิดนะคะ พร้อมบอกความประทับใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งมาในไลน์กลุ่มชั้นป.4 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูเจ้าก็ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ